สวัสดีค่ะ น้องหญิงลูกสาวหล่านะคะ วันนี้นะคะน้องหญิงจะพาทุกคนนะคะมาตักบาตรข้าวเหนียวนะคะ ที่หลวงพระบางค่ะ ชาวบ้านที่นี่นะคะจะฟังเสียงกลองของวัดนะคะ เป็นสัญญาณนะคะ แล้วก็จะมาปูเสื่อรอนะคะ รอริมถนนเลยค่ะ ที่พระท่านจะเดินมาบิณฑบาตนะคะ พระจะมาบิณฑบาตตอนประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงนะคะ แต่พวกเรากลัวไม่ได้ใส่บาตรนะคะ มานั่งรอตั้งแต่ตี 5 ครึ่งเลยค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีแม่ค้ารออยู่นะคะ แม่ค้าก็จะมาปูเสื่อให้นะคะ ปูเสื่อให้ มีกล่องข้าวให้เรานะคะ แล้วก็มีขนม มีข้าวต้มไว้ให้เราใส่บาตรนะคะ มีผ้าแพรไว้ให้เราด้วยค่ะ มีผ้าแพรไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะคะ ที่มานั่งใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรนะคะ พวกเราใส่บาตรกรวดน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้องหญิงจะพาเดินชมหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางนะคะ หรือหอคำวังเจ้ามหาชีวิตนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ จัดแสดงโบราณวัตถุนะคะ และของมีค่า เช่น บัลลังก์ ธรรมาสน์ เครื่องสูง และราชูปโภคของพระเจ้าชีวิต มีพระพุทธรูปและวัตถุโบราณ รวมถึงของขวัญจากต่างประเทศด้วยค่ะ เดินชมวังหลวงพระบางแล้วก็มาจิบกาแฟกินอาหารเช้าค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของหลวงพระบางยังไม่หมดแค่นี้นะคะ คลิปหน้านั้นน้องหญิงจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหญิงได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ